ครับก็ลงมา รับเรื่องนะครับจากทางคณะสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งรับเรื่องจากชาวบ้านมาอีกทอดหนึ่งนะครับนี่ผมพร้อมท่านรองนายก แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลผอ.สำนัก ของช่างสุขาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็มาดูถึงปัญหาครับปัญหาก็จะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของฝาท่อระบายน้ำนะครับที่ ชำรุดนะครับทำให้รถเนี่ยสวนกันไม่ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือชาวบ้านถนนเส้นนี้นะครับจากวงเวียนต้นมะขาม ขึ้นมาจนถึงซอยกิ่งแก้วนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ที่บ่อฝ้าย ก็จะมีปัญหาเรื่องผิวจราจรแล้วก็บางส่วนก็มีปัญหาเรื่องของท่อระบายน้ำนะครับเราก็ให้ทางสำนัก ช่างสุขาเนี่ยได้สำรวจพื้นที่แล้วก็นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการให้ที่ดินนั้นได้สำรวจขอบเขตทางให้เรียบร้อยนะครับเราได้ออกแบบมาตามสภาพถนนที่เรามีอยู่นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของถนนชำรุดแล้วก็ถนนที่ไม่มีท่อระบายน้ำเราก็จะวางเมนท่อประปาเข้ามาด้วยนะครับเพื่อรองรับ ในการที่จะให้ทุกคนนั้นได้ใช้เมนประปา ที่ขยายเขตโดยเทศบาลซึ่งตรงนี้นะครับเป็นบ้านของชาวบ้านซึ่งต่างคนต่างสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นการขยายเขตแต่ละคนก็อาจจะขยายมาบ้านของตัวเองอย่างเดียวทุกอย่างก็จะเข้าสู่ระบบเรื่องถนนเรื่องท่อระบายน้ำเรื่องน้ำประปานะครับ